เลขที่คอสว่านไร้สายเขามีไว้ทำอะไรนะครับ เลขตัวนี้นะฮะจะมีเลขสังเกตไหม เลข1ถึงเลข25นะครับถ้าเป็นรุ่นนี้มันจะปรับได้อย่างนี้นะครับ เขามีไว้เพื่ออะไรมีประโยชน์อะไรนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการใช้เจ้าตัวเลขตัวนี้นะครับผมสำหรับสว่าน ที่เป็นสว่านไร้สายหรือสว่านที่มีแบตเตอรี่นะครับเขาจะมีปุ่มอย่างนี้แทบทุกค่ายนะครับ มีแทบทุกค่ายเลย ทุกรุ่นว่ากันอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางคนนะสำหรับเพื่อนๆบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าปุ่มตัวนี้มันมีไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ปุ่มตัวนี้นะครับ เลขตัวนี้เอา ที่หมุนอยู่ตรงรอบคอเนี่ย เขาเรียกกันว่าปุ่ม torque นะครับ torque ปรับ torque นะครับ คือ ปรับแรงบิด ของหัวสว่านเนี่ยฮะปรับความฟรีสว่านแรงบิดสว่านนะครับ ตัวนี้มันจะใช้ได้เฉพาะโหมดที่เป็นการยิงสกรูเท่านั้นนะครับ ปุ่มนี้นะครับใช้คู่กับโหมดที่เป็นปุ่ม โหมดยิงสกรูนะครับ ถ้าปรับมาที่โหมด เจาะ ไม้เจาะเหล็กอย่างนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าปรับไปที่โหมดกระแทก ก็จะ ใช้ไม่ได้นะครับกับ ตัวเลขตัวนี้นะครับแต่ถ้าปรับมาที่ โหมดยิงสกรูปุ๊บมันจะใช้ร่วมกันกับตัวนี้ได้เลยนะครับผม เพราะว่าโหมดตัวนี้นะครับ มันจะเป็นการโหมดที่เขาเรียกว่าฟรีนะครับ เวลาเรายิงสกรูนะฮะ เมื่อ มันเข้าไปถึงจุดที่เราปรับแรงบิด หมายถึงว่าถ้าเป็นปรับเลข1นะครับ แรงบิดก็จะต่ำนะครับ นะผมจับให้ดูเลยนะ เวลาสมมติเรายิง มันไปถึงจุดที่มันตึงสุดในระดับของรอบของมันแล้ว มันจะฟรีเนี่ยอย่างนี้นะหัวสว่านจะไม่หมุนนะฮะ มันจะฟรีอย่างนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าเราปรับไปที่เลข2เอาเลข5แล้วกันเลข5มันก็จะแรงขึ้นมาเลยนะครับ แรงกว่าแรงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งอย่างนี้นะครับผม มันเหมาะกับการที่เราเอาไว้ใช้ยิงสกรู สมมติเรายิง อะไรที่มันบอบบางหน่อยหนึ่งเป็นพวกพลาสติกเป็นพวกกล่องไฟ กล่องที่เราใช้ติดสวิตช์ไฟอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ปรับที่เลข1ยิงอย่างเงี้ย มันจะพอมันเข้าไปถึงจุดที่ตึงสุดแล้ว มันก็จะไม่หมุนต่อ นะครับมันจะฟรี เนี่ยนะครับมันจะฟรีอย่างนี้เป็นระบบของเขานะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาสาธิตการยิงให้ดูเลยแล้วกันนะครับผม การยิงนะครับ โอ้พอดีมีรถโฆษณามาครับ อันนี้ผมปรับที่เลข1ก่อนนะครับปรับที่เบอร์1เนาะ ผมจะใช้สกรูยิงไม้อย่างนี้ยิงนะครับ ยิงไม้ว่าโหมดเลข1เนี่ย มันจะเข้าไปลึกขนาดไหนนะครับผมก็มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหันกล้องให้ดูนะครับผม อันนี้ผมปรับที่โหมดเลข1นะ การยิงนะครับก็จะ มาลองดูกันเลยนะครับเลข1 เนี่ยฮะมันก็จะเข้ามาได้อย่างนี้นะฮะประมาณนี้เห็นไหม แล้วมันก็จะไม่สามารถเข้าไปต่อได้นะครับคราวนี้ โหมดก็จะฟรีแล้วคือสุดแค่นี้แล้วนะครับแรงสุดแค่นี้ แล้วก็อันนี้ผมจะปรับเป็นที่เลข5นะครับนะ ปรับที่เลข5นะครับแล้วจะลองยิงดูว่ามันจะเข้าไปลึกขนาดไหนนะครับเลข5นะครับดูเลข5นะครับ อันนี้เลข5คือเข้าไปแบบฝังหัวเข้าไปหน่อยนึงนะครับ เลข1คือเข้าไปแค่ชนนะฮะเลข5ฝังหัวนะครับแล้วต่อไปผมจะปรับไปที่เลข10นะครับจะเป็นยังไงนะครับผมดูนะอันนี้เลข10แล้วนะครับ ลองยิงดูเลยนะครับ อุ้ย หลุดครับ เลข10ก็จะดันเข้ามาอีกนะครับความแรงของมันก็จะแรงขึ้นไปเรื่อยนะครับ มันจะไม่ฟรีนะครับถ้าเป็นเลข10ขึ้นไปปุ๊บก็จะแรงขึ้นไปแรงขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะ ลักษณะการใช้งานของเขานะครับคือ ใช้ร่วมกับโหมดการยิงสกรูนะครับผม ปรับเลข1จะฟรีเร็วนะฮะฟรีเร็วอย่างนี้เลยนะครับ เอาไว้ยิงของที่เป็น บอบบางหน่อยนึงนะฮะถ้าต้องการยิงของที่ เนื้อแข็งๆใช้แรงเยอะๆขึ้นมาก็ปรับเลขสูงขึ้นไปเรื่อยอย่างนี้นะครับเอาสำหรับตัวเลขตัวนี้ ใช้ร่วมกับโหมดนี้นะครับ ทำไมเขาถึงทำขึ้นมานะครับเพื่อ ให้เขาเรียกอะไร ไม่ให้ชิ้นงานที่เราจะใช้ที่เราจะทำนะให้มันเหมาะสมกับชิ้นงานที่เราจะทำพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับสมมุติเราใช้ยิงสกรูชิ้นงานที่มันอ่อนๆบอบบางก็ เลือกใช้เบอร์1นะครับถ้าชิ้นงานไหนที่มันแข็งๆขึ้นมาหน่อยก็ปรับแรงขึ้นสูงไปเรื่อยนะครับสำหรับโหมดยิงสกรูนะครับอย่าลืมนะครับ อันนี้ก็ ให้ความรู้กันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับก็ มาแนะนำกัน อย่าลืมนะครับเข้ามาดูแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำลง สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับ เพื่อนๆทุกคนนะครับก็ขอจบคลิปไว้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับผม